สวัสดีครับ เมนูบ้าน ๆ ทำทานง่าย ๆ วันนี้เราจะทำขนมเพื่อสุขภาพกินกันสักนิดนึงนะ นั่นก็คือเมนูไมโครเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมที่ทำทานได้ง่าย ๆ นะครับ อร่อยไม่ต้องใช้เตาอบด้วยนะครับ ใช้แค่ไมโครเวฟ หรือถ้าไม่มีไมโครเวฟจริงๆ ไม่อยากเปลืองตังค์ค่าไฟจริง ๆ ใช้นึ่งเอาก็ได้นะ แต่ เอ่อมันมันมันก็จะได้ texture อีกแบบหนึ่งนะครับ หรือถ้าคุณ อยากจะกินแบบบราวนี่เนี่ยก็ไม่ต้องใส่ผงฟูก็ได้ มันก็จะกลายเป็นบราวนี่ แต่ว่าส่วนประกอบที่เราจะแนะนำวันนี้มันจะไม่เหมาะสำหรับการทำบราวนี่ เพราะว่าเนื้อมันจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับอ่าโอเคมาดูส่วนประกอบกัน ส่วนประกอบเราก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นข้าวโอ๊ตนะครับ ปกติเราจะใช้ข้าวโอ๊ตแบบนี้ใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่า oatmeal นะครับ มันจะเป็นข้าวโอ๊ตที่เขาอัดมาเป็นแผ่นๆนะครับ เราจะเอามาปั่นด้วยเครื่องปั่นผสมอาหารนะครับ ปั่นให้มันละเอียดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูดซึมพวกเครื่องปรุงต่างๆได้ง่ายๆนะครับ มีข้าวโอ๊ตนะครับ อันนี้วันนี้เราใช้ห้าช้อนนะครับห้าช้อนโต๊ะ มีเนย เนยเค็มละลายนะครับ เราใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ เอาไปละลายในไมโครเวฟนะครับ มีไข่สองฟองนะครับ มีนมสดนะครับหนึ่งถ้วยตวงนะครับ มีนมข้นหวานประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นผงช็อกโกแลตนะครับ ซื้อมา ยี่สิบหก บาทนะครับ คือเป็นผงที่เป็นผงช็อกโกแลตจริงๆอ่ะ คือขมเลย จะไม่มีรสชาติหวานเลย คือจะมีกลิ่นความหอมแล้วก็ความขมนะครับ เพราะฉะนั้นเค้กเค้กตัวนี้มันจะมันจะไม่เน้นหวานมากนะ ก็คือเราจะใช้ความหวานจากนมข้นหวานนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นหน้าหน้านิ่มด้วยกันผสมนมข้นหวานกับตัวนี้ราดข้างบนอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีแป้งก็อ้วนน้อยหน่อยนะครับ ก็คือจะได้ประโยชน์จาก ตัวข้าวโอ๊ตเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีผงฟูหนึ่งช้อนชานะครับ เกลือไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าอยู่ในนี้แล้วนะอ่ะโอเค ไปดูวิธีทำกันเลย วิธีทำขั้นแรกเราก็ นะตอกไข่ใส่ในนี้ก่อนนะครับ เราจะผสมในนี้เลย แล้วเราเวลาเราเข้าเวฟเราก็เข้าเข้าใช้อันนี้เลยนะครับ เราพยายามเอาเนย ละเลงให้ทั่วถ้วยก่อน นี่แล้วก็ ตอกไข่ใส่ลงไปสองฟอง นมข้นหวานประมาณสองช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากัน นมสดนี่เนาะ หนึ่งถ้วยตวงนี้เรามีถ้วยตวง จัดไปหนึ่งถ้วยตวง เสร็จ แล้วก็ เราเอาผงฟู ผงฟูหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ มาผสมในนี้ก่อน ผสมในตัว เราเอาผงฟูมาใส่ในข้าวโอ๊ตก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันทำปฏิกิริยากับน้ำเร็วเกินไป ผงฟูหนึ่งช้อนชา แล้วก็ ผงช็อกโกแลตสักประมาณสองช้อนชา อันนี้ของเขาหอมดีจริงๆนะ แต่ว่าขม <laughs> แล้วก็ กวนให้เข้ากัน เห็นไหม พอเข้ากันแล้วก็เทใส่ในนี้เลยจ้า แล้วก็คน คนไม่ต้องเร็วไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้มัน มีฟองอากาศนะ เดี๋ยวมันจะฟูล้นหลามเกินไป แล้วก็ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีให้ข้าวโอ๊ตเนี่ยมันดูด ดูดตัว น้ำเข้าไปก่อนนะ ถ้าเราเอาไปเข้าเวฟเลยเนี่ย เวลามันสุกแล้วมันจะแข็ง มันจะกระด้าง มันจะ มันจะไม่นุ่มอ่ะ เออ ไม่นุ่ม ไม่นวลอ่ะ มันจะกระด้างกระด้างอ่ะ ประมาณนั้น แล้วก็เข้าเวฟ เอาไปเข้าเวฟไฟแรงสุดสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับ แล้วแต่ เนี่ยแค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย กลิ่นช็อกโกแลตแบบ อลังการมาก อ่ะ ลองลองชิมดูก่อน อืม ไม่หวานเท่าไหร่ อ่ะ ไม่หวานเรา เราเติมได้อีก เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปทำตัวหน้าด้วย เพราะว่าช็อกโกแลตอันนี้เขาค่อนข้างขมนะ ถ้าคุณเป็นคนชอบรสขมเนี่ย ยี่ห้อเนี่ยโอเค โอเค ทิ้งไว้ห้านาทีนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาทำหน้านิ่มกัน หลังจากที่เราอบเค้กของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องรอให้มันเย็นเนาะ ระหว่างที่เราเย็น รอเย็นเราก็เอามาทำหน้านิ่มกัน หน้านิ่มก็ทำง่ายๆเลยครับ โดยการใช้ นมข้นหวานผสมกับตัวเนี้ย ตัวผงโกโก้นี่แหละนะ นมข้นหวานอย่าไปแช่เย็นนะ เพราะแช่เย็นแล้วมันจะหนืด แล้วมันจะคนยากนะครับ ผงโกโก้ก็ใช้แค่ช้อนเดียวพอ อย่าใช้เยอะ เพราะว่ามัน ขม <laughs> อ่ะ แล้วก็คนไปให้เข้ากัน ง่ายสุดๆ ถ้าถ้ามันน้อยก็เติมนมอย่างเดียวนะครับ ผงโกโก้ไม่ต้องเติมเพราะว่ามันมันขมจริง นะ เนี่ยเราก็รอให้เค้กเย็นแล้วก็เราก็เอาตัวเนี้ยไปราดบนเค้ก แค่นี้เองง่ายสุดๆ อ่ะเดี๋ยวเรารอเค้กเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการกัน อ่ะโอเค หลังจากที่ เรารอให้เค้กเราเย็นแล้วใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย ตอนนี้หอมมากเลยนะ เราก็จะเอาอันนี้ราด แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรา เอ่อเราทำมาเป็นแบบเนี้ย มันจะมันจะราดลำบากแล้วมันจะเละเทะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดมาใส่จานก่อน แล้วก็ค่อยราดทีหลังแล้วกันเนาะอ่ะโอเค เราก็ตัดเค้กเลย เนี่ยพอเวลาเราใส่เนยแล้วเราเอาเนยตีรอบๆนะ มันเราจะแซะตรงนี้ออกง่ายเห็นไหม ตัวเนื้อเค้กมันจะร่อนออกมาจากจากตัวขอบนี่เองนะครับแล้วก็ จะเอาใหญ่แค่ไหนเราก็ เห็นไหมมันจะหลุดออกมาง่าย อ่ะโอเคแล้วเราก็เอานี้ราดเลย ตอนนี้เราก็ราดได้เลยเพื่อความ สวยงามของเรา ไอ้นี่ถ้าเหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ ใส่กาแฟ เออใช้ชงกาแฟได้ หรือว่าจะผสมน้ำร้อนก็จะกลายเป็นโกโก้ นะฮะได้หลายอย่าง อ่ะก็โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งนะ อีกหนึ่งเมนูอร่อยที่เราทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ไม่ต้อง กินแป้งด้วยนะ แต่ก็เพื่อความอร่อยเราก็จะต้องมีนมข้นหวานสักนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าใคร ไม่อยากนมข้นหวานจริงๆ ก็สารให้ความหวานอย่างอื่นอย่างตัว น้ำตาลเทียมก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาทำเป็นหน้านิ่มด้วยเนี่ยยังไงก็ต้องมีนมข้นหวานนะครับ ก็ อร่อยกว่าเยอะนะก็ก็ลองลองคำนวณดูแล้วกันว่าความอร่อยที่ลดแป้งไปแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำตาลอยู่ มันก็น่าจะมาพอถูๆไถๆกันได้นะนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับเมนูบ้านๆทำทานง่ายๆวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม